สบายดีพี่น,อน,นอ้องสุขูมสุขคนเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพ้อเนาะวันนี้บ่าวเดือนกันมะพระ้าวงัวออกลูกเนาะพี่นอ้องวัวบ่าวเดือนนี่แหละบ่าวเดือนมาแต่เวียกแล้วก็บูเห็นน้าหมูเนาะบ่าวเดือนออกมาหามาตามหาแต่บ่าวเดือนมาพ่อมันอยู่ถงนาเผื่อนเนาะตอนนี้มันกําลังสี มันออกแล้วลูกมันอนะแต่ยังหกมันเนาะเอาคือมานั่งถาว่าเพิ่งพอได้หกมันทีออกเนาะ <c oughs> สิมาลุ่นนำกันเนาะอันนี้การได้ตัวแม่เนาะพี่น้องได้วัวแม่ ในรอบพี่นลข้อก็ได้หวางใดเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งน,นอพีอ่แนอกระเาง๋วงวยบ้้นเนื้องวยบ้านเนื้อได้ลูกเมืนเน่อน,นี่เนาะเมื่อแรงเนี่เบ่าเดือยกินต้มต้มช้ากินแ่บแทบะพี่น้อง เออเนาะพี่น้องแต่จะอยู่ทงหอยทงนาเิลนี่แหละเนาะอันนี้กกมันอยู่มันมาได้ใกล้เทียงเผลเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเทียงเผลไปทางพุ่นก็จะเป็นเกลือนเผลเนาะเป็นปั๊มน้ำมันเนาะไปทางพุ่นก็เนาะพี่น้องอันนี้กทธรรมสาทบ้านเฮานี่แหละเนาะ ไอ้บอกพี่น้องทรงไหนทรงนาเนาะตอนประมาณบา่ายสามโมงสี่โมงสามโมงบ่ายเนาะพี่น้องพี่น้องเขามาถ่ารุ่นน้ำกันเนาะว่ามันจีพึงบอกเลยว่าที่ออกไวเนาะ ตอนนี้หกมันก็ออกได้ลายเติบได้ยาวเติบได้นาอยพี่น้อง ชุดแล้ว่นาะลูกมันก,กำลังกินนมเนาะเขาก็ชิมมะหนังมาท่ารุ่นนำกันเนาะอมจิได้ไว้จำได้ ได้ลูกลายมือเลยเนาะวัยบัรเนรเนี่ยมันกน็ได้ลูกลายมือแล้วแต่ก็ไม่ได้ผูกเนาะปล่อยไปน้ำหมูมันเนาะพี่น้องเรือนมาเตี้ยกมาแตีนนั่นแล้วก็พอเห็นอยู่น้ำหมูม,หมันเนาะหมูมันก็เข้าบ้าน เนี่ยมันได้รูปตัวบอลเดือนออกมาหลงกิดหลงกิดนีแต่วบอเดือนออกมาทันเนาะตบอเดือนออกมาหมทันนี่ก็ยันเขาเขาไปกินแล้วจ้อยนะ าบุห็นเราก็เอาม่าต้มกินเนาะอันนี้ก็ดีบ่เอเดือนออกมาทันเนาะบ่เอเดือนก็ออกมาพ่อก่อนเนาะบ่เอเดือนก็จเิเผาเอาหกมันเมื่อต้มเนาะมันต้มกินมแมลงตัวชแท่บทันใดเนาะพี่น้องทันใดเด้เคยกินแน่เนาะพี่น้องเคยกินหกัวเนาะ หกงวัวคือคือซาลาวหากวักหกงวัหกงวหรือว่านอ้องงัวเนาะแล้วมันที่แทบสำมได้เนาะเอามาถ่ารุ่นน้ำกันเลยมันที่ได้ซ่หรือได้ไวอันนี้ก็เห็นมันห่อยอยู่ในแตงเคร่งในนะพี่นอ้นองค็อยังบวบออกอยู่ รตอว่ามันอายบ่เดือนหนังเผามันบ่แนมบึงเันจังบ่ออกเนาะผ่านไปจนพอสมควรนอกที่นอก อันนี้ยังบบอออเนาะผ่านมาเกือบเกือบเกือบชั่วโมงเนาะพี่นอ้องน่นกับโบนอนบบนั่นนบเบ่เงเนะาะโบวบอ้อมันี้ออกด,ด้วยวิธีใดเนาะพี่นอ้องออกมาถ่ารุ่นน้ำกัน ครึ่งชั่วโมงตัวมันยาวมันยาวแล้วก็มันมันก็กินไปแนนนะพี่น้องกินไปแน่ชวนหนึ่งเนาะพอเดือนหนังเผาอยู่กับมันก็ลอยกินเนาะมันหลักกินมันยาวมันเกี่ยวแข็งมันเนาะพี่น้องมันก็หลักกินไปแมันยืดกินได้เนาะพี่น้อง เอิงเลีเนาะพี่น้องเพื่อมันจะออกเนี่ยออกแล้วเนาะพี่น้อง่านไปด้นเติบเนาะเพื่อสีได้เนาะตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะอันนี้ก็คือหน้าตามันก็จะเป็นเด็กสีเนาะน้องงวงหกงวเนาะพี่น้องใน่บาเดือนก็สะเอาทงยางมาใส่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือัวน่อยมันก็มันเหยียบเนาะพี่น้อง ันนี้คือแม่ของมันเนาะบ่าวเดือนก็จะเอาตรงยางมาใส่บ่าวเดือนก็เสียามาต้มเนาะหน่อยเนาะพี่นอ้องกะบ่าวเดือนก็จะข้อจบคลิปํานี่เนาะพี่น้องถ้าฝากกดไลค์กดแชร์หน่เดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเดือนเนาะพี่น้องสบายดี